เริ่มพรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับการเปิดใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่ง พลัส โดยจะเป็นการใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ อย่าลืมนะคะก่อนใช้สิทธิ์เราจะต้องมีการเติมเงินเข้าบัญชี G-Wallet ผ่านแอปเป๋าตังด้วยนะคะ ถ้าไม่เติมเงินก็ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้ค่ะ เพราะโครงการนี้เราจ่ายครึ่งหนึ่งรัฐบาลจ่ายอีกครึ่งหนึ่งค่ะ ยี่สิบเก้า ตุลาคมก็จะเป็นวันแรกนะคะ ที่เราสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่ง พลัส ได้ค่ะ และจะสิ้นสุดโครงการค่ะในวันที่ สามสิบเอ็ด เปิดใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะคะ ภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะสำหรับวิธีการใช้สิทธิ์นะคะ ขั้นตอนการใช้สิทธิ์มีอะไรบ้างทำตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ
เปิดหน้าแอปเป๋าตังใส่รหัสพินทั้งหกหลักให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้กดไปที่แบนเนอร์โครงการคนละครึ่งนะคะ ในแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ หรือกดเข้าที่แบนเนอร์นะคะ หน้าหลักของ G-Wallet ได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่สองค่ะ จะเป็นการกดปุ่มนะคะ สแกนเพื่อใช้จ่ายค่ะ โดยระบบนะคะก็จะมีแจ้งจำนวนเงินนะคะ ที่ท่านจะใช้จ่ายต่อวันนะคะ ไม่เกิน สองร้อย บาทต่อวัน ให้ท่านกดไปที่คำว่าสแกน คิว อาร์ Code เพื่อใช้จ่ายนะคะ โดยเราจะสแกน คิว อาร์ Code จากทางร้านค้าเพื่อดำเนินการจ่ายเงินค่ะ ในสินค้าที่เราซื้อนะคะ การใช้จ่ายนะคะจะต้องไม่เกิน สี่ร้อย บาทต่อวัน เราจ่ายเอง สองร้อย บาท รัฐบาลจ่าย สองร้อย เราจะต้องมีเงินใน G-Wallet ด้วยนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ ขั้นตอนที่สามเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ของร้านค้าถุงเงินนะคะ หลังจากที่เราสแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีปุ่มให้กดยืนยันเพื่อชำระเงินค่ะ โดยในระบบนะคะก็จะแจ้งนะคะ ราคาสินค้าที่เราใช้จ่ายกรณีที่เราซื้อสินค้า หนึ่งร้อย บาทค่ะ สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งนะคะ ก็จะถูกตัดไป ห้าสิบ บาท และเรานะคะก็จะจ่ายเองอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ หลังจากนั้นให้กดไปที่คำว่ายืนยันการชำระเงินค่ะ หน้าถัดมาค่ะระบบนะคะจะมีการให้ใส่รหัสพินหกหลักในการเข้าใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังของเรานะคะ ที่เรามีการตั้งไว้ค่ะ โดยเป็นการยืนยันนะคะ การทำธุรกรรม การซื้อสินค้า การยืนยันการจ่ายเงินค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะได้สลิปนะคะ ในการทำธุรกรรมซื้อสินค้าที่ร้านถุงเงิน ก็ถือเป็นการเสร็จสิ้นการใช้จ่ายนะคะ ซื้อสินค้าเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส ที่ร้านค้าค่ะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับการเปิดใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะคะ คุณผู้ชมจะต้องเริ่มใช้สิทธิ์ครั้งแรกก่อนวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นะคะ จะซื้อ ห้าบาท สิบ บาทก่อนก็ได้นะคะ เติมเงินเข้าไปแล้วเราก็ไปซื้อสินค้าที่ร้านค้าถุงเงินที่เข้าร่วมโครงการในโครงการคนละครึ่ง พลัส ค่ะ โดยการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง พลัส นะคะ เราสามารถเริ่มใช้ได้นะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม เริ่มเวลา หกโมงเช้าไปจนถึงช่วง ยี่สิบสามนาฬิกาของทุกวันค่ะ